ค้นพบของอร่อยอีกแล้ว โยเกิร์ตพรีเมียมนำเข้าเนื้อเนียนนุ่มละมุนแบบนี้ แถมผลิตจากน้ำนมคุณภาพสูงจากฟาร์มประเทศสเปนลองแล้วทุกคนอร่อยมาก
ก๊อฟเฮ้ย
นี่ทุกคนก็ไปเจอโยเกิร์ตตัวใหม่มาเห็นเขาบอกว่าตัวนี้เป็นกรีกโยเกิร์ตแบบพรีเมียมจากสเปนเลยนะ มีเลือกทั้งแบบกรีกโยเกิร์ตและก็แบบ creamy เห็นแล้วมันแบบน่าลองสุดๆไปเลย
นี่ทุกคนก็ได้มาแล้วจะเป็นโยเกิร์ตของแบรนด์ pascual เป็นแบรนด์โยเกิร์ตพรีเมียมนำเข้าจากสเปนเลย นี่ไงสเปนเขียนเลย Español แบบกรีกเนี่ยเขาจะมี 2 แบบทุกคนทั้งแบบ original แล้วก็แบบวานิลา เริ่มที่ตัว original ก่อนเลยทุกคน
ให้ดูเนื้อกรีกโยเกิร์ตก่อนทุกคนแน่นมาก
รสชาติเข้มข้นมาก หอมนมมากทุกคนแล้วเนื้อแน่นสุดๆ
อุ้ยอร่อยมาก
รสชาติดีมากเลยอะมาต่อกันที่รสวานิลาทุกคนก็ว่าน่าจะอร่อยนะ เพราะว่าอัน original อะยังหอมขนาดนั้นเลยอะอู้ หอมมาก ซูมมาดูทุกคนจะเห็นเม็ดวานิลาเป็นจุดๆๆๆอย่างนี้เลยอะ
มาชิมรสชาติกันดีกว่า
เฮ้ยรสวานิลาอร่อยมาก คือมันอร่อยเหมือนขนมอร่อยอร่อยเลยทุกคน แต่ว่ามันเป็นกรีกโยเกิร์ตที่มีประโยชน์อะส่วนแบบ creamy จะเป็นแบบโยเกิร์ตผสมผลไม้ทุกคนมีทั้งหมด 3 รสเลย
เขามีทั้งรสสตรอเบอรี่ เชอร์รี่ และก็รส apricot and mango เนื้อโยเกิร์ตคือละมุนสุดๆทุกคน ตัวนี้รสชาติสดชื่นหอมผลไม้แบบสุดๆ
อร่อยมาก โอ้โห ให้เนื้อเยอะมาก
แล้วยังมีโปรไบโอติกส์ดีต่อสุขภาพลำไส้และระบบย่อยอาหารด้วย
ไปหาลองตามกันทุกคน pascual yogurt อันนี้จะวางขายที่ Tops Villa แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปทุกคน ราคาถ้วยละ 46 บาทนะ ไปลองกันทุกคนก็ confirm อร่อยจริง